อัสสลามุอะลัยกุมทุกท่าน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อัสสลามุอะลัยกุมทุกท่านนะฮะพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่น map 6 โมงเย็นกับเพื่อนๆนะครับ มีใครบ้างครับเนี่ย
หรือว่า 6 PM นั่นเองนะ
เออ ไอที่โดดๆอะชื่ออะไร
เรามาเล่นเกม
มึงชื่ออะไรที่โดดๆอยู่อะ
คุณชื่ออะไรครับ
ไปเถอะไป
นะ ไอ้เหี้ย
คุณ
เดี๋ยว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 
NXS คุณชื่ออะไรครับ
เริ่มแล้วเหรอ
คุณ
เออ
คุณดีครับ
ข้างๆผมคุณชื่ออะไรครับ NXS คุณชื่ออะไรครับ
เรียกผมว่าดีได้นะครับ
เออ ต่อมาผมนะผมชื่อฟานนะครับ อ่า เจ้าของช่องชื่ออะไรครับ
เจ้าของช่องก็ตามชื่อช่องอะชื่อทีนะครับ
เออ เอออีกคนนึง
อ่า
เรียกว่าทอนก็ได้ครับ
เรียกว่าทอน
เออไปเดี๋ยวผมสร้างห้องนะ เอ็กตีปะเอ็กตี
ไม่รู้
ทำไม
F
มันอยู่ถนนใช่ไหม
เอ็กตี
R
this game con
The 80 year school
jump scare and flashlight เอาง่ายคือ
โอ้ยมาแล้ว
ในเกมมันมี jump scare แล้วก็แสงไฟกระพริบเยอะ
ชิบหาย
อืมดูที่จะน่ากลัวสักขนาดไหน
ไม่น่ากลัว ดูที่มันจะน่ากลัวขนาดไหน
ๆเปิดเสียงเปิดเสียง
พรุ่งนี้มีงานกีฬา
เปิดเสียงเกมเปิดเสียงเกม
โอ้ย 6 โมงเย็น
อุ้ยมีภาคไทยมีภาคไทย
ใช่
เกมนี้
วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงาน
กูโหลดแล้วมีภาคไทยด้วย
คนไทยอะเกม
โรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
มีภาคไทยเหรอกูไม่
เสียงเท
เกม
โหลดเลย
สดีจัด
คนไทยอะ
เสียงเทสดีจัด
อุ้ยเจ็ดแม่ไอสัตว์กวนตีนอย่ายัดหน้าแม่งไม่ได้ล้อเล่นล้อเล่น ฮะ
มันเป็น
เขาเกมแบบโรงเรียน
คำเตือนมันบอกว่า
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน
คำเตือนเกมนี้มีจำ
เนี่ยมัน jump scare
ครูกลับก่อน
ไป
กูแล้วเนี่ย
นะคะ
เอ้ยพรุ่งนี้
นักเรียนก็ควร
โดนกูโดน
มีเอ้ยวันนี้มีงานกีฬาสีฉันต้อง
กลับได้แล้วค่ะจะ 6 โมงแล้ว
ไอ้เหี้ยผี
โดนกูไป
อุ้ยไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
โดนครู jump scare โดนครู jump scare ไปละ
อุ้ยอุ้ย ชอบว่ะ
อุ้ยไหนว่าตาโคตรลอย
ไม่แน่ อุ้ย
มา
อุ้ย
เอ้ยโอ้ยมาแล้วเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
มาแล้ว มันน่ากลัวจังวะ
อุ้ย
เฮ้ยเปิดคลิปหายเปิดคลิปแล้วนี่อุ้ย
โอ้ยเรียนว่ะ
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
มาแล้ว นี่กูเปิดคลิปแล้วนะ
สวัสดี B1
ต้อง
วันนี้มีสอง
นายก็เป็นเหมือนฉันใช่ไหม B2
โอ้เจนเลยเอ้าหันหัน
เราต้องไปไหน
ไปเอาแท็บเล็ตในห้องชั้นสาม
อ๋อตาเอ้ยไปด้วยกัน
เล่น
วัตถุประสงค์
ไปด้วยกันเหรอกูกลัวว่ะ
ไปด้วยกัน
ปิดปิด
ไปด้วยกันไปด้วยใจว่ะมาตามมา
ไปด้วยกัน
โอ้ยไปทำงาน
ไปไปไปบันไดอยู่ไหนไม่รู้
เอ้ยเปิดห้องได้เปิดห้องได้
ไปทำงานไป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 
ตามไปฟ้าเลยตามไปฟ้าเลย
เปิดห้องได้ เปิดได้ว่ะไหนลอง
อุ้ย
โอ้โห
ตกใจผมมึงไอ้เหี้ย
กูชอบชอบชอบกูชอบเลย
เกมคนไทยอ่ะโอ้โหแม่งดีว่ะแม่งนี่มันชั้นเรียนของจริงเลยอะ
ไม่มีอะไรเลย
ไปหาแท็บเล็ตดีกว่ากู
ไปไป
พัดลมอะไรเนี่ย
เออโรงเรียน
คือหาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ชั้นสาม
ใช่ใช่ต้องเดินขึ้นชั้นสามชั้นสามไปทางไหนทางนี้ไม่ใช่เหรอทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ารั่วแล้ว
เดี๋ยวเราไปด้วยกันดีเอ้ยอย่าทิ้งกูดิอย่าทิ้งกู
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันกดวิ่งได้มันกดวิ่งได้มันกดวิ่งได้
แต่มันมี stamina นะ
ก็เดี๋ยวมัน
คืออะไร
เต็มมัน
รีได้ไง เดี๋ยวมันก็รีได้ไง
ไม่เดี๋ยวค่อยกดตอนเจอผี
ก็เดี๋ยว เดินดูก่อนก็ได้
ไปหาแท็บเล็ตห้องชั้น3โอเค
เหี้ยนี่บันไดอยู่นี่
น่าจะนี่ไงบันได
นี่ไงพี่ขึ้นไปเลย
ไหน
มาเจอแล้วบันได
อันนี้ชั้นสอง
อยากเจอ jump scare แบบโหดๆอ่ะแบบพุ่งพุ่งเข้าหน้าเลยอะไรเงี้ย
ไอ้ขนาด
อยากเจออย่างนั้นอ่ะ
กันนี่กูยังไม่กล้าเล่นเลย
ชั้น
เออกูก็ไม่กล้าเล่น
อ๋อล็อกอ๋อล็อก
เอาเปิดมันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
ไปเอาตรงไหนวะชั้น
เปิดได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สาม
มันล็อกมันล็อกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เหมือนกูเห็นอะไรอ่ะเหมือนกูเห็นบั๊กป่ะ
อะไร
เฮ้ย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 
นะไม่ใช่ไม่น่าใช่
เออ ทำไมมันแหลกเอ๊ะทำไมมันแหลกๆว่าตอนที่มากับไฟฟ้านะ
ไม่ได้ไม่หนึ่ง มึงเห็นหลอดอะไรตรงนี้ป่ะกูเห็นหลอดอะไรตรงนี้เนี่ย
ตรงไหนมึงอยู่ไหน
มึงคิดว่าใช่ป่ะ นี่เนี่ย
มึงอยู่ไหน
นี่เนี่ยพวกกูอยู่เนี่ย
กูอยู่ฝั่งนี้
เอ้ยพวกกูอยู่ฝั่งนี้มึงไปไหนกันอ่ะเออ
กูอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยมึงเดินลองเดินมาตรงนี้มันเห็นหลอดป่ะเห็นหลอดตรงนั้นป่ะ
เห็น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 
นี่ไงแท็บเล็ตโอ้โห
เอ้ยเจอแล้วเจอไปแล้วเจอทำอะไรแล้วหยิบ
นี่ไงแท็บเล็ต
หยิบโอเค
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวันนี้เอ้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยประตูปิดเหรอ
อุ้ย
มันล็อก
sigma sigma boy sigma boy sigma boy
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยประตูมันล็อกอ่ะอยู่กับ
เฮ้ยเพลงมันจัด
หรือว่ามันออกมาจากในตู้นี่เปล่าวะ
ไหนไหนลองเปิดเสียงดิลองเปิดเสียงกันหน่อยไม่ได้ยินเสียงเพลงหรอ
เดี๋ยวไปได้กูไม่กล้าเปิดเอาเปิด
มันต้องมีพันอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยกูได้ยินเสียง
จะไม่ดี
เข้าไปตู้
เข้าในตู้นะ
แต่ว่าหลบผีแต่ว่าหลบผี
แบบสิงเข้าไปแบบสิงเข้าไปในตู้เลยแบบโคตรโง่เลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ทะลุแหละ
เออทะลุเลย
อันนี้คือต้องฟังมันร้องจบเลย
ไม่รู้แต่กูเจอพันทุกคน
ไหนอะ
ว่าจะปิดวิทยุปิดวิทยุอ่านภารกิจก่อนน้อง
กูจะพาแล้วกูจะเปิด
อ๋อปิดวิทยุอ๋อตกใจนึกว่ารอมันเปิดห้อง
โอ้ไม่อ่านเลยอะ
เฮ้ยมาฟังเพลง
เราจะทำตามสัญญา
กลายเป็นอะไร
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอา
ประตูเปิดอุ้ย
เฮ้ย ประตูเปิด
เหี้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เอา
ก็มึงให้กูเฝ้า
เฮ้ย
ทำไม
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่ไง ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่มึงเคยเห็นมีมคุณครูป่ะไอ้ตัวเนี้ยมีมคุณครูเนี่ยเฮ้ย
เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยคุณเป็นไรเหรอครับครูคุณเป็นไร
กู สนใจไหม
มันจะ
ครูปวดหลัง
อ่ะคุณเจนเป็นไร
เต้นหรือเปล่า
ชัวร์
คุณเจนคุณเจนเป็นไร
คุณครูปวดหลังชัวร์
กูเจนี่
คุณครูแม่งปวดหลัง
คุณเจนเป็นไร
ทำไมยังไม่กลับบ้านเมาแท็บเล็ตครู
กูเจ๊ อุ้ย เอา
คุณเจนเป็นไรอ่ะ
เอา
มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ไปหนึ่งไปหนึ่งอ่ะอะไรนะครูอะไรนะขออีกรอบดิ
คุณเจน
แล้วนี่มัน
เห็นพ่อ
กระดาษอะไรเนี่ย
เนี่ยอะไรอะ
เอ้ยเจอกระดาษเหรอ
กฎการเอาตัวรอด
จากครูสมศรี จบเฟิร์สครูสมศรีรวยไหม
แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ห้องที่ติดอยู่
ห้องที่ประตูมียันปลอดภัย
นำ
นำ
เฮ้ยเลือก
เศษ
ผม
อะไรกู
ผม
เศษ
เลือกนำเ
ตะปูไปเผา
ไปต่อกระปู
ศษผม
ไปต่อกระปูอ่ะ
ผสมตะปูไปเผาไว้เลือกกันนะปะ เลือกแบบมันๆไง
ไป
อ๋อ
เลือกฝั่งขวาแม่ง
ไป
เราต้องไปจุดไฟ
เออ เออ
ไปเบิร์นตรงไหนกันดีวะ
กดถัดไปก่อน
ไหนอะไปไหนดี ฝั่ง
ไปจุดไฟ
เออ
ไปต้องไปฝั่งเนี้ย
มันบอกไหมอะว่า
จุดไฟหนึ่งแล้วก็เผาผม
อันนี้ห้องที่เปิดได้ห้องที่เปิดได้
เปิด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 สวยสวยสวย
หาไฟ
เกมอะไรกันเกมอะไรกัน
เกมนี้ผมจะพูดมากครับผมกลัว
เอา นี่เนี่ย
เฮ้ย
ไอทีมาดูนี่มึงเห็นก็มึงเห็นไม้นี่ปะ
ไม้กวาดเนี่ย
ไม่ไหน
เอาไปทุบหัวครูได้ปะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวกลัวกลัว
เดี๋ยวโดนส่งสีเล่นไอ้เหี้ย
เกมมัน เกมไม่ดีว่ะ ตามหลักได้นะกระโดดลงไปจากชั้นเลยอยากกระโดดฆ่าตัวตาย
กระโดดไม่ได้ <chuckles>
แต่เซนเซอร์เซนเซอร์ไว้เซนเซอร์ไว้คำเมื่อกี้เซนเซอร์ไว้
ประตูนี้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
สวัสดีครู
โอ้ยมันมีเสียง
อยากเจอ jump scare แบบ
หายใจด้วยวะไม่โคตรตึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อยากเจอ jump scare แบบโหดๆอ่ะแบบเข้าห้องแล้วแบบพุ่งเข้าหน้าอะไรเงี้ย เฮ้ยอะไรอะไร
อยู่นี่ไง
สีแดงๆเนี่ยมาตรงนี้
อุ้ยผี
เนี่ยแหละ ไม่ได้แล้ว
เอ้า
เปิดประตูดิ เหี้ยผี
เอาไอ้ทอน
มึงเล่นกูแล้วเหี้ย
เอ้ยมันเอ้ยเอามันเล่นกูแล้ว
มัน กูตาย
เฮ้ยไอ้ทอนโดนเล่น
อุ้ย อุ้ย
กูไม่ไป
เอาเรามาโผล่นี่
มึงตายไหมไอ้ทอน
มาโผล่หน้าห้องเดิม
มึงตายไหม
เออ ไปมึงไปกับกูไป
เมื่อกี้ไอ้ที่มึงเห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแม่งโดนครูเล่น
โอเคเราไปฟานเกิดแป๊บนึง
คุณครูเข้าห้องได้
เราไปฟาน
ไอ้เหี้ย
คุณ
เกิด ไอดีเราโดนเล่นต่อเลย
มาดิ
เมื่อกี้มึงเห็นเมื่อกี้
ไหนๆก็ไหนๆ ไหนว่าครูอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ว่าไอ้มา
ครูสรุปครูมันเข้าห้องได้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เผื่อวิ่งเข้าห้อง
อ๋อ
มาดิคิดว่ากลัวเหรอวะมาดิ
<chuckles> เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันเล่นกูเลย
อยากเจอว่ะ
เอ้ย
หรือ
ไอ้ดีอยู่วะยังอยู่วะอ๋อไอ้ดีตายแล้วเหมือนกัน
เนี่ย
เอา
เอาแม่ง
กูตาย
ดีเงียบเลยอ่ะดี
โง่หมดเลย
เพิ่งเกิดมาไหม
อยู่
Wow.
ได้ยินไหม
เฮ้ยเจอเศษผม
อ๋อได้ยิน
ใจเย็น
เจอเศษผม
เนี่ยเจอ
ในเส้นผมอ่ะ
เก็บเก็บ
สวยสวยครับร้อยพวกเรา
เก็บเก็บเก็บ สักคนหนึ่งเก็บ
เก็บดิ
เก็บเลยเก็บเลยกูไม่เก็บกูไม่
เก็บแล้ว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 กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วเนี่ยกูเก็บแล้วเห็นไหมเห็นในมือไหม
เอ้า มันเก็บได้เออไอดีเก็บด้วยเก็บคนละชุดอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออเก็บคนละชุดไป
เอ้าอ๋อ
ไอ้ครูบา
เชี่ยปิดประตูได้ไหม
เมื่อกี้
ปิดประตูเดี๋ยวปิดประ
ใช่บอกว่า
ก็ปิดประตู
หรือว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาเลยมาเลย
เกินไป
เอาไปเผาตรงไหนก่อน
ห้องไหนวะที่ครูมา
ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยมักจะเจออะไรแปลกๆไว้
ไปเผา
โอ้ยห้องน้ำมันดูดีกว่าห้องน้ำห้องน้ำชีวิตจริง
มึงอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหนก่อน
อยู่ห้องน้ำไงไป
อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำไง
ห้องเก็บของอ๋อนี่ไงห้องน้ำหญิง
เนี่ยอยู่เนี่ย
ฮะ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 
เออแบบไม่ใช่
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตัดออกไปเลยที่
เห็นเลย
ห้องเก็บของเปิดไม่ได้ มีไหม
ถามก่อนไปเผาตรงไหน
นั่นแหละเราต้องหาไง
ไหน
กลับมาห้องเดิมกลับมากลับมา
มันอยู่ มันอยู่ <laughs> แสดงว่า
ละเล่นละ
มันวิ่งออก
แม่งผีกวนตีนไอ้เหี้ยเปิดประตูห้องไว้
ห้องนี้เข้าได้
หน้าด้านหลัง
เข้าได้เหรอ
ไปไป
ไหนอะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เปิดได้ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ห้องอะไรวะโอ้
เอาไปก่อน
เฮ้ย
ยนี่ไงนี่ไง ตะเกียง กับอะไรเนี่ยก็
เอาไปทำอะไรอะ
รับเกิด
เออไฟแช็กไฟแช็ก
กระดาษสูบอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะกระดาษอุ้ยนี่ไง
อะไรอีกอะ
เผาผมหรือเปล่า
เป่าเลยเป่าเลย
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้วหนึ่งเผาแล้วหนึ่งเผาเลย
โอเคเผาแล้ว
เป่าแล้ว
เผาเลย ใครมีผมก็เผาเลย
เชี่ย เชี่ย เสียง
โอ้ยกูทรมาน ปิดประตูไปปิดประตู
เอาไม่มีใครเอาผมมาเลยเหรอ
กูเผาไปแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
กูเผาแล้ว
ก็กูก็เผาไปแล้วเหมือนกัน
อย่าบอก
ประตู
อ๋อมัน
นะว่า
ปิดไม่ได้อะ
เผาได้แค่ ทีละรอบเปล่า
ประตูปิดไม่ได้ประตูปิดไม่ได้
ต้องขึ้นไปอีก
อ๋อต้องไปหาสามต้องไปหาสามที่ต้องไปหาผมสามที่ชัวร์เลย
อ๋อพวกเราหาแล้วอันพวกเราหาแล้วอันที่หนึ่งเออใช่
ชัวร์ป้า 100%
ตรงนี้ต้อง มีแค่กูกับมึงไอ้ทอน
โอเคไปแล้ว ชั้นสามนี่แหละชั้นสามนี่แหละชั้นสามเนี่ยตัวดีแล้วก็ไอ้ตรงล็อก
ไอ้เฮ้ยกูอยู่เนี่ย <laughs>
ลืมไปตรงนี้มีครูนี่หว่า
ไปเลย
นี่มีครูนี่นั่งอยู่ครูทำอะไรอ่ะครู
เราหาก่อนว่าตรงไหนมันคือเส้นผมไว้เดี๋ยวกูเข้าไปดูโอเคปะเดี๋ยวกูเข้าไปนะ
ได้เหรอครับ
โอเคปะ
<laughs>
อ่า
เอาเราไปถามครู
มึงจำไว้ มึงจำกูไว้กูคือผู้กล้า
ครับ
เข้าไป
เอาปุ๊บ เอาไปเลย
เออ
เออตายตรงนั้นเลย
ไม่กู ไอ้ตรงนี้กูจะบอกคือวิ่งเข้าไปใช่ไหมตรงนี้กูจะ
อุ้ย โดนเอา
โอ้ยกูโดนเล่นเหมือนกัน
บอกคือเราวิ่ง
เออ
เออเออเราล่อครูมาออกมาคนนึงแล้วอีกคนนึงวิ่งเข้าไปเก็บ
อ๋อ
มันคือแผน
<laughs>
เอา
เออมึง
เอาฮะตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดไอ้เหี้ย
ไม่
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เออ
เฮ้ย
ครูเอ้ยครูมันตามเหรอ กูจะอยู่กูตาม
ครูตามเหรอ
Salam alaikum, alaikum salam.
ตาม
กูตามกูตาม
แดงห้องแดงห้องแดงอยู่ไหน
เอ้ยเราไปจุ๊บเราไปจุ๊บไปจุ๊บประตู
มาเร็ว มามามา
ห้องแดงมึงมืดจัง
ใครจะอยู่ก็อยู่แล้ว
มาดิมึงมา
กูจะอ๋อครูมันเข้าห้องแดงไม่ได้
Wow.
โอเค
เค
แต่ครูมาที่กูแล้วครูมาที่
จริงเหรอ
ถึงไม่ล็อกประตูกู
กูแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูไปที่
เอ้า
ไอ้ทอนแล้วไอ้เหี้ยกูรวด
กูเข้าไม่ได้ไอ้นี่ไอ้นี่
ที่บันไดกูตายที่บันได
บันได
อยู่ไหน
ไอ้นี่เนี่ยกูได้เส้นผมแล้วเส้นหนึ่งแล้วทำไงต่อวะ
ก็ไปที่เผา
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วห้องนี้กูเก็บหมดแล้ว
ลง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 มาชั้นแรกลงมาชั้นแรก
ไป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 
ชั้นแรกมันที่เผา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วกูอยู่หน้าประตู
สวดอะไรวะ อย่าบอกนะว่ากูออกไม่ได้นะมัน
กูอยู่หน้าประตูอย่าไป
เอ้ยมันอยู่ที่กูเลย มันอยู่หน้าบันไดอ่ะ
เอ้ยหน้าบันไดหน้าประตูหน้าบันไดอ่ะ
กูรอให้กูรอให้กูรอให้ กูรอให้กูรอให้
วิ่ง วิ่งไปไกลๆวิ่งไปไกลๆ
เอา เดี๋ยวกูลอกให้กูลอกให้
ล่อไปไกลๆชั้น3อะ
เออ
ไอ้
ไอ้เหี้ย ตายที่บันไดอีกแล้วอ่ะ
ตายยัง
ตายที่บันไดอ่ะ
อีกแล้วไอ้ที่ไปรอดที่พอ
อืม
เส้นผมอยู่ที่กูอยู่กูเก็บเอง
มามึงมามึงมา
<laughs>
เหี้ย
ดีรอกูได้ดีดีรอกูได้ดี
มาแล้วไปไปไปเฮ้ยเข้าห้อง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 มันมาแล้ว
ที่วิ่งไปพนุวิ่งไปพนุ
มันตามกูมาอีกไหม
ไม่เห็นตามเลยอ่ะ เอามาตามมาแล้ว
อุ้ย ไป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 
มาตามแล้วกูวิ่งแล้ว
ขึ้นมาบนขึ้นมาบน
เฮ้ยมันตามไปทอน
เอ้ยมาตามกู
ระวังระวัง เฮ้ยมันตามกูมาละไปเลย
มันไม่ได้ตามนะมันตามไปดี ไอ้ทอนมึงเอาเส้นผมมายัง
ไปเผาไปไปเผาไป
เอาแล้วเอาแล้วเอา
โดนเล่นแล้ว
โอเค เอาเลย อันนี้น่าจะแบบชิบหายละ ความชิบหายเกิดขึ้นเพราะเผาเนี่ยแหละ
เอากูเผาแล้ว
อันที่สามอยู่อันที่สามน่าจะต้องหากุญแจนะ ไอห้องล็อกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันร้องมันร้องมันร้อง
โอ้ยกูร้องแบบทรมาน เอาอ้ากูอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
กูบักไอ้เหี้ย
อ่ะ กูเอาผมจากมันได้ไหม
อ่ะ <laughs>
ดึงผมได้ไหม
เออมึงลองดูดิ
มันกดอะไรไม่ได้เลย
เอ้ยกูอย่ามาแซ่บเล็บเยอะอย่ามาแซ่บเล็บเยอะเลย
เอากู
อุ้ย
อุ้ย เอ้ย
โอ้ย
อ่าน
ดม
ฮะ
โอ้ยดม
ไม่จำสแกร์เฉย เฮ้ย
กูบักไอ้เหี้ย
กูบัก เอ้าครูบัก
เอ้ยไอ้นี่มึงอะไรนี่มึงเข้าไปหาครูใกล้จังเลยดิ
อยากตายว่ะ
อยาก
อ่ะ
การเปิดอีกแล้ว
อ่ะกูอยู่ตรงนี้เลยอ่ะกูมุดเลย
แล้วกูใช่ไหม
เออ
เราว่ามึง
แล้วต้องทำไงต่อทีนี้
มึงจะเปิด
ที่เราเข้าไปใกล้ดิ
มันก็ว่า
เนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปใกล้ตรงนี้หน่อย
ไม่เอาไม่เอาตรงนั้น
มันลองหาดูลองหาห้องปกติดู
เนี่ยตรงเนี้ยตรงไหนเข้าไปใกล้หน่อย เนี่ยตรงเนี้ยที่กูอยู่เนี่ย
คราวนี้มาดู แม่งโคตรโคตรโง่ไอ้เหี้ย ไม่เห็นสตรีอะไรกันเลย
อ๋อหรือว่าห้องแรกเราไม่ได้สำรวจหรือเปล่า
ตรงไหนตรงไหน
ห้องไหนนะ
แม่งโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แม่งอยู่ตรงเนี้ย
ไหนอะ ไหนไป อ้าว
แล้วกูไป
สัตว์
อยู่ตรงนี้
แล้วไปตื่นเต้นกับผี
เออ
ไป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 เผาไป
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเก็บเก็บอ้าวไม่มีใครเก็บอ่ะ
กูว่าเครียดอะไรหนักๆโอ้อะไรวะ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  อย่าบอกนะครูแปลงร่างอ่ะเผาเสร็จครูแปลงร่างไม่เอานะ
เดี๋ยวรอผมก่อนรอผมก่อน
โอเค
เดี๋ยวรอเอ้าเก็บจบ
แล้ว
จบเกม อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงกูอาจจะแปลงร่างก็ได้
ทำอะไร
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะเฮ้ยเฮ้ยมึงเจอกูได้ไง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เอาไปไหนตกนรก